ชีวิตรักของน้องแมงปอกับพู่กันนะคะพี่น้องขาพังเพราะพ่อหน้าใหญ่ใจโตจัดงานแต่งในวันเกิดให้ความหวัง 202,000 บาททั้งที่ตัวเองไม่มีหวังน้ำบ่อหน้าทำตัวเป็นคนรวยไปอยู่บ้านเขาอุ้ยทำบุญลงทานนะถือเงิน 80,000 ไป สุดท้ายได้ช่วยเหลือแค่นี้นิดหน่อยหมดไปกับตัวเองเนาะจนได้มาออกโหนกระแส นะย้อนนิดนึงนะฮะมาบอกวันสุดท้ายที่20เย็น1ทุ่มว่าเงินสินสอดของวันที่21ตอนเช้าไม่มีนะฮะ จนได้ฝ่ายหญิงเนาะแม่จะต้องโอ้โหดิ้นรนทำไงแก้ผ้าหน้ารอดโอ้ทำทุกอย่างเพื่อให้งานผ่านพ้นไปแล้วก็มานั่งคุยกันสัญญา15วัน
ว่าพ่อน้องจะต้องไม่รับผิดชอบนะคะ
สัญญา15วันนะเพื่อที่จะเอาเงินมาคืนแต่ก็ทำไม่ได้นะคะจนสุดท้ายได้ออกโหนกระแสน้องแมงปอกับน้องพู่กันเนาะอุ้ยความรักของเด็กคนนี้ถือว่าเด็กเขารักกันบอกเลยร้องไห้และสงสารมากๆจนผ่านพ้นไปยายจ๋ามันนั่งดูเขาแล้วนั่งดูเขาอีกกับสายตาเด็กสองคนและความซื่อของน้อง
พ่อน้อง
พู่กันนะ กับคำพูดของพี่หนุ่มที่บอกว่าเด็กคนนี้ชื่อบอกน้องแมงปอว่า จงจำไว้นะคนดีนะไม่ได้เจอกันบ่อยครั้งนะในชีวิตของคนเราเนาะพอผ่านพ้นจากรายการตื่นมาโอ้ยผู้ใหญ่บ้านประกาศหาเราก็ดีใจละผลักดันเนาะให้น้องได้มาสร้างตัวเพราะคำหนึ่งที่พี่หนุ่มบอกว่า พู่กันเธอเป็นผู้ชายนะ ตอนเนี้ยน้องแมงปอเขาเจ็บให้เวลาเป็นเพื่อนกันได้นี่ถือว่า ไม่ได้ตัดสัมพันธ์และยังมีความห่วงใยที่น้องแมงปอบอกพู่กันว่ารักตัวเองนะอย่าโทษตัวเองตัวเองไม่ได้ผิดเราเป็นเพื่อนกันได้มีอะไรคุยกันอย่าทำร้ายตัวเองอันนี้คือหัวใจของเด็กที่เขารักกันนะคะ เขารักกันพร้อมหวัง เธอต้อง เขาเรียกอะไรนะ ทำให้ตัวเอง เก่งขึ้นมาแล้วก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองและรับผิดชอบชีวิตแมงปอสร้างความมั่นใจให้แมงปอได้คือคำของพี่หนุ่มเนาะมาเจอผู้ใหญ่บ้านโทรหาแล้วก็ได้คอนเนคกันแล้วว่าจะเอาเข้ามาร่วมเราก็มองละอนาคตผ่องไก่อู้ยิ่งมาเจอนะคะแม่ค้าออนไลน์เนาะ
พ่อน้องจะต้องรับผิดชอบเงินส่วน
อีกนะคะก็คือ คุณขวัญ เนาะโทรหาจะเอาน้องมาไลฟ์ในออนไลน์นะคะอันนี้เห็นถัดมาจากผู้ใหญ่บ้านเนาะเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือ และเห็นความรักของเด็กสองคนจะใช้หนี้ให้แม่นะคะและพ่อก็ต้องทำหน้าที่คำเดียวกับคุณพี่หนุ่มพูดเลยว่าพี่หนุ่มช่วย 40,000 ไม่เกี่ยวกับพ่อนะ นี่คือตอบแทนความดีของแม่ที่มีใจรักและเห็นอนาคตของเด็กก็คือสองคน ก็คือลูกชายของพ่อนะพ่อก็ต้องใช้หนี้เหมือนเดิมแล้วมาเจอคำพูดของคุณขวัญนะคะ
พาน้องไปเที่ยวหนึ่งวัน แล้วให้เขามีเวลาด้วยกันสองคน
เปิดใจเพื่อให้เขา
ให้เขาได้มีเวลาปรับความเข้าใจกัน
อาจจะย้อนมานึกถึงความรัก
อันนี้ฝันพูดแล้วฝันไม่คืนคำฝันเป็นคนที่พูดแล้วไม่เคยคืนคำ
และ ฟังนะคะ
ใครเป็น FC ฝันฝันรู้เลย ส่วนการที่ปิดหนี้ให้ไม่ใช่ว่าพ่อน้องจะต้องไม่รับผิดชอบนะคะ พ่อน้องก็ต้องรับผิดชอบเงินส่วนนั้นเหมือนเดิม ซึ่งให้แม่น้องชมพู่เอ้ยให้แม่น้องแมงปอ เอาเก็บไว้เป็นค่าเล่าเรียน ของเด็กสองคน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะในขณะเดียวกันที่พู่กันไม่มีเงินไปสอบ แม่แมงปอก็เป็นคน support เพราะฉะนั้นการที่สมมติว่าทุกคนลงเรือลำเดียวกันกับฝัน ทุกคน support น้อง แล้วน้องทำยอดได้ น้องขายของได้ ไม่เกี่ยวกับค่าตัวนะแม่นะ ไม่ได้เกี่ยวกับค่าตัวนะคะ แต่ถ้าน้องทำยอดได้มันจะปิดหนี้ให้แม่น้อง แล้วอาจจะจ้างงานต่อ จน น้อง
นะคะถ้าน้องทำได้ไลฟ์สดแรกถ้าน้องทำได้จะปิดหนี้ให้น้องนะคะไม่เกี่ยวกับพ่อพ่อก็ยังต้องใช้หนี้เหมือนเดิมและทีนี้ต่อมาดิวนะคะคุณดิวเนาะโทรหาเมื่อเช้านั่งฟังเสียงโทรหาแม่แล้วสายตัดไปกำลังนั่งรถไปบ้านแม่เพื่อ ที่จะไป นะคะ ใช้หนี้ก็คือเอาเงินก้อนนี้ไปให้แม่ ตรงที่ให้ไม่ได้มองที่นะ ปัญหาชีวิตมองถึงความดี นะของแม่ นะเป็นแม่ตัวอย่างนะที่ เห็นในน้ำใจขนาดทั้งเกิดเรื่องราวกันแล้วก็ยัง จ่ายค่าเล่าเรียนให้กับน้องพู่กันคิดดูเพื่ออนาคตของเด็ก และก็พูดออกรายการคำหนึ่งว่า แม่รักหนูนะแม่ไม่ได้โกรธหนูแต่แม่เกลียดพ่อหนูหนูมาหาแม่ได้ตลอดเวลามันเป็นคำพูดที่ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้พูดแบบเสแสร้งแม่คนหนึ่งที่รักแล้วย้อนถามพ่อไปว่าพ่อคิดถึงข้อนี้เป็นยังไงทำไมไม่นึกถึงอนาคตของลูกจากตรงรายการอันเนี้ยสุดยอดจริงๆ
เนี่ย
มานั่งมองแล้วซึ้ง
แม่เขาก็ต้องส่งเงินมาให้ทั้งที่แม่เขาก็เองก็ยังมีหนี้อยู่ ทีนั้นมันก็ กดดันทางครอบครัวเขาอะไรเงี้ย ผมต้องยอมรับทางนี้ครับทั้งที่เขาเป็นหนี้อยู่เขาก็ยังส่งเงินมาให้กิน
ใจเราอะเหรอ
ใช่ครับ
หมายถึงแม่เขาอะเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะหมายถึงว่าแม่เป็นหนี้แล้วคือพ่อเพราะพ่อเราไม่ได้เอาเงินไปจ่ายแม่เขาแม่เขาเป็นหนี้แม่เขายังเอาข้าวให้เรากินอีก
ใช่ครับ
แม้แต่ค่าใช้จ่ายใบสอบใบประกอบอาชีพล่าสุดที่ลำปางนี่ค่ะ สองคนนี้10,000 กว่าบาทแม่ไปหาเข้ามานะคะ
นี่คือ
ถ้าไม่มีใบนี้ก็ไม่สามารถ
ได้ใจคนทั้งโลก
ได้แม่จำต้องจำยอม
หัวอกคนเป็นแม่
ปักหน้าเนี่ยไปขอยืมเขาเอาเงินมาให้
แล้วนี่แม่เป็นหนี้เขาอยู่อะไรเนี่ย
ล่าสุดที่เขาไปสอบกันเนี่ยแม่เป็นหนี้เขามา
แล้วก็เป็นคุณแม่ที่เก่งมากเป็นคุณ ยืมมาจากไหนแต่เขาก็ต้องแบบ หามาให้ลูกให้ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ อยากเจอคุณแม่นะครับคุณแม่ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับฝากตามหา เบอร์โทรคุณแม่ ของน้องผู้หญิงด้วยนะครับพี่ดิวอยากจะแบบ อยากแบบมอบกำลังใจให้คุณแม่นะครับเพราะว่า คุณแม่เป็นคุณแม่ที่สู้มากแล้วก็เป็นคุณแม่ที่เก่งมากเป็นคุณแม่ที่ สามารถเป็นแบบอย่างของสังคมไทยเราได้เพราะว่าคุณแม่เป็น คุณแม่ต้นแบบจริงๆนะครับคุณแม่น้องปอนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้ กับน้องพู่กันแล้วก็น้องปอแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับเข้าใจ หลายๆอย่างนะครับแต่วันนี้คือดูคลิปนี้คือ อดทำคลิปไม่ได้แฟนคลับคือแบบต้องแบบว่าอยากจะมา
ความดีในโลกออนไลน์ยายจ๋าขอบอกและปิด ท้ายวิดีโอนะว่า โลกโซเชียลโลกออนไลน์พลังความดีความชั่วนะการช่วยเหลือและการเหยียบย่ำแรง แรงยิ่งกว่ากฎแห่งกรรมแรงยิ่งกว่ากฎหมาย ความดีนะ มีคนเห็นเนาะใน1นาทีทั่วโลกและก็มีผู้ ที่อยากสนับสนุนถ้าใครทำผิดความผิดนะคะถึงแม้กฎหมายจะตามช้า แต่โลกออนไลน์ลงทัน ได้อย่างทันใจนะคะและก็การช่วยเหลือก็เช่นกันเห็นไหมวิกฤตน้ำท่วมทางเมืองไทยของเราเนาะอันนี้ก็ขอฝากนะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะแรงพลังจากบาทเป็น10 10เป็นร้อยร้อยเป็นพันช่วยเหลือกันทั่วโลกนะคะแล้วก็พลัง ผู้คนที่ลงไปช่วยเนาะก็นี่แหละค่ะนะคะจากแม่ค้าออนไลน์หลายๆท่านนะได้มีแรงพลังนะได้จาก FC เพื่อที่จะไปช่วยคนลำบากด้วยหัวใจที่อยากหยิบยื่นมีน้อยไม่อายเพราะสะสมจากบาทไปเป็นล้านนะคะและคนมีมากเขาก็สะสม เนาะช่วยเหลือได้มากดั่งใจของเขาต้องการอันนี้คือหัวใจนี่คือพลังของโลกออนไลน์นะก็ต้องขอบคุณหัวใจของน้องที่กล้าออกมาเนาะดวงนะคะสวรรค์สั่งมาถึงเวลาแล้วคุณจะต้องออกมาพูดคุยในเรื่องนี้นะในการที่เกิดขึ้นกับเราอย่าห่วงอายและเก็บไว้ในคนเดียวเพราะสิ่งที่เราเจอจริงๆนะคะมันจะมีคนเห็นใจเราและวิกฤตนั้นอาจจะมี สิ่งดีๆหยิบยื่นเข้ามานะคะอันนี้ก็เรียกว่าวิกฤตคือโอกาสความดีจริงนะคะเนื้อแท้ทองเนื้อแท้ของน้องพู่กันและน้องแมงปอและหัวใจสำคัญก็คือแม่ของน้องแมงปอนะคะที่มีหัวใจแม่ ที่ยิ่งใหญ่ที่รักลูกและอยากเห็นลูก มีความสุขและรัก คนที่ลูกรักและยังต่อยอดนะอนาคตให้กับเขาแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าน้องพู่กันก็เป็นคนดีละถึงทำให้ แม่คนหนึ่งมีหัวใจรักเขาได้เช่นกันนะคะคำพูดหนึ่งเนาะเขาพูดเสมอขอโทษแม่เสมอแสดงความเสียใจออกจากสายตาหน้าตาแม้กระทั่งพ่อของพู่กันยังพูดเลยเขาชื่นชมแม่เสมอว่ารักแม่มากนะคะนี่คือคำพูดออกจากความรู้สึกในเรื่องราวนี้เนาะความรักความผูกพันนะมันพัง เพราะพ่อที่ใจใหญ่ใจโตนะคะ แต่สุดท้ายก็เนาะ ก็ได้เห็นภาพคำว่าสังคมไทย ช่วยเหลือกันได้ด้วยหัวใจแห่งความดีพี่น้องคะโอ้ยว้าวแล้วก็ป้าปลื้มนะคะ ดีใจกับเด็กทั้งสองจากนั่งร้องไห้กับเขาทั้งสองคนเนาะ